สิบ สิ่งสำคัญที่ผู้พัฒนาจิตวิญญาณต้องรู้ การพัฒนาจิตวิญญาณไม่ใช่แค่เรื่องของศาสนา หรือความเชื่อเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการเข้าใจตัวเอง และเข้าใจชีวิต พร้อมกับการอยู่ร่วมกับโลกอย่างมีสติ หนึ่ง การตระหนักรู้ในตนเอง หมายถึงการสังเกตความคิดและอารมณ์ พฤติกรรมของตัวเองโดยไม่มีอคติ ยิ่งเราตระหนักรู้ในตัวเองมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเข้าใจว่าอะไร เป็นตัวขับเคลื่อนพฤติกรรมของเรา สอง กฎแห่งแรงดึงดูด และพลังงานภายใน คุณเป็นอย่างที่คุณคิด พลังงานที่คุณส่งออกไป จะดึงดูดพลังงานในรูปแบบเดียวกันกลับมา สาม การปล่อยวางและการให้อภัย ไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันคือการยอมรับว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของอดีต ไม่จำเป็นต้องมีอิทธิพลต่อปัจจุบันของเราอีกต่อไป สี่ การเชื่อมโยงกับจักรวาลหรือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า คือการยอมรับว่า เราเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่า การเปิดใจและรับฟังสัญญาณจากจักรวาล จะทำให้เราเข้าใจเส้นทางของตัวเองมากขึ้น ห้า การลงมือทำและความสมดุล ไม่ใช่แค่การเข้าใจ หรือการเรียนรู้ในทฤษฎี แต่การลงมือทำจะทำให้เรามีความสุข และมีความหมายอย่างแท้จริง หก การยอมรับความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต และการพัฒนาตนเอง เจ็ด การใช้ชีวิตอย่างมีสติ การมีสติหมายถึง การอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่ โดยไม่ปล่อยให้จิตใจหลงไปกับอดีตหรืออนาคต จะช่วยให้เราเข้าใจว่า ทุกการกระทำที่เราทำนั้นมีความสำคัญ แปด การแผ่เมตตาและความรัก เป็นการเพิ่มพูนพลังงานบวกในชีวิตของเรา ทำให้เราเติบโตทางจิตวิญญาณมากขึ้น เก้า การเชื่อในเส้นทางของตัวเอง คือการยอมรับในสิ่งที่เรากำลังเผชิญและรู้ว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นตามเวลาและเหตุผล สิบ การมีความกตัญญู เมื่อเรารู้จักขอบคุณในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น แม้จะเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่กลับมีคุณค่ามาก